รวบรวม 5 ประเด็นน่าสนใจที่ได้จาก Thunderbolt มากันที่ประเด็นแรกครับ มาพูดถึง Bucky ครับ กลับมาโหดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหลังถูก nerf มานาน หลังจากที่โอ้โห พอมาตัวอย่าง Thunderbolt ใช่ไหมครับ ผมภูมิใจมากที่ได้เห็น Bucky เนี่ย หรือ The Winter Soldier ของเราเนี่ย กลับมาโหดกลับมาเก่งอีกครั้งเหมือนในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier นะครับ คือตั้งแต่หนังกัปตันภาค 2 เนี่ย พี่แกก็โดน nerf มาโดยตลอดนะ แบบเก่งระดับเทียบเท่ากัปตันอเมริกา สู้กันสูสีอะแต่กลับมาถือปืนยิงง่อยๆ ยิงเอเลี่ยนนะท่านผู้ชม ซึ่งมันโดน nerf มันโดนแบบ โอ้โห ลดทอนบทบาทมากๆ ไหนจะมาใน Falcon and the Winter Soldier อีก พี่แกก็บทบาทน้อย โดนพี่แซมแย่งไปหมด เพราะพี่แซมจะต้องเป็นกัปตันคนใหม่ โอ้โห แต่ละอย่างนะเซบาสเตียนสแตนของเราต้องสงสารนักแสดงมากๆ แต่พอกลับมากับภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt เนี่ย พี่แกนี่เป็นผู้รวบรวมเป็นหัวหน้าทีม Thunderbolt ต้องบอกเลยว่า Bucky หรือ The Winter Soldier ของเราเนี่ย กลับมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็ได้เห็น Bucky กลับมาเก่งอีกแล้ววุ้ยรู้สึกภูมิใจว่าไม่เคยรู้สึกดีอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ถึงแม้จะไม่ได้เป็นกัปตันอเมริกานะ แต่คือมึงกลับมาโหดเถอะ กลับมาโชว์เทพเถอะ ให้คนดูเขาได้รู้สึกดีกับตัวละครนี้บ้างอะ่ะ เป็นอีกตัวละครที่มีความผูกพันกับกัปตันอเมริกามากอะ่ะคือกูยังติดใจอยู่เลยว่าแซมมึงได้เป็นได้ไงทำไมไม่ให้ Bucky กูเป็น Bucky กูก็ได้รับอภัยโทษแล้วโอ้ยเจ็บใจพูดแล้วของขึ้นครับ มากันต่อที่ประเด็นหลักที่ 2 ครับ เยเรนามีเซรุ่มไหม เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่ารอบข้างของในทีม Thunderbolt เนี่ยมีแต่ผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ถ้าจะพูดแบบชัดเจนเลยเนี่ย Bucky ก็เหมือนกัปตันอเมริกา จอห์นวอลเกอร์ก็เหมือนกัปตันอเมริกา เรดการ์เดียนก็มีเซรุ่มเหมือนกัปตันอเมริกาเหมือนกันอีก แต่แค่เป็นเซรุ่มคนละชนิดนะครับ แต่ 3 คนนี้คือเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีพลังเซรุ่มเป็น The Winter Soldier หรือผู้แบบแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ธรรมดาไป แล้วคนอย่างเยเรนาเนี่ยจะมีเซรุ่มไหม เพราะในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าเยเรนาเนี่ยวิ่งทะลุกำแพงแบบปูนพังเลย ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาผมมองว่ามันทำไม่ได้เว้ย และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปเลยนะ รอบข้างมีแต่คนเหนือมนุษย์ แล้วพี่แกจะเป็นมนุษย์คนเดียวเนี่ย จะไปต่อกรกับศัตรูระดับนั้นยังไง ซึ่งผมมองว่าเยเรนาน่าจะได้รับเซรุ่มนะ หรือว่าไปฝึกฝนยังไงให้ร่างกายตัวเองเก่งขนาดนั้นถึงสามารถรับมือกับจอห์นวอลเกอร์ได้ในตัวอย่างที่เราเห็นว่าโอ้โหรับแรงกระแทกได้ ซึ่งมนุษย์ธรรมดาไม่น่าจะทำได้นะ ซึ่งอันนี้เป็นอีกสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมมากๆ เพราะผมมองว่าเยเลนาเนี่ยเป็นตัวแทนเหมือนแทนแบล็กวิโดว์ซึ่งแบล็กวิโดว์เนี่ยก็เหมือนเป็นผู้หญิงที่ต่อสู้เก่งอย่างเดียว มีวิทยายุทธมีกระบวนการการต่อสู้ต่างๆ นานา แต่ถ้าเยเลนาเนี่ยได้ buff เซรุ่มขึ้นมาอีกเนี่ยเป็นหญิงแกร่งขึ้นมา ผมมองว่ามันจะเป็นอะไรที่ต่อยอดในอนาคตได้อีกเยอะเลยนะ ซึ่งต้องรอจับตาดูกันต่อไปว่าเยเรนาจะมีเซรุ่ม Winter Soldier อะไรหรือเปล่านะครับ มากันต่อที่ประเด็นหลักที่ 3 ครับ อย่างวาเลนติน่าครับ จะมีแผนร้ายอะไร ซึ่งแม่งมีแผนร้ายอะไรแน่ๆครับ แถมน่าจะเป็นคนที่ซื้อตึก Avenger Tower ไปด้วย ซึ่งเราจะเห็นฉากหนึ่งที่ทีม Thunderbolt อยู่ครบกันเลยนะ แล้วก็เผชิญหน้ากับพี่วาเลนติน่าพร่ำหาอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมมองว่านั่นแหละ คือตึก Avenger Tower นั่นแหละ ซึ่งพี่วาเลนติน่าเนี่ยซื้อไปเป็นอะไร ซื้อไปเป็นตึกรวมพลของทีม Thunderbolt หรือเปล่า หรือมีแผนการรับอะไรหรือเปล่า หรือจะนำไอ้ตึกเนี้ยไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นอะไรยังไง ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไป เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันว่าวาเลนติน่าเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ดี มันเป็นเหลี่ยม มันเหมือนหมาป่า หมาจิ้งจอก ซึ่งผมมองว่ามันมีแผนอะไรแน่ๆ ซึ่งเราต้องรอดูกันต่อไปว่าตัวละครอย่างวาเลนติน่าเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญต่อทีม Thunderbolt หรือภาพยนตร์เรื่องอื่นๆของจักรวาล Marvel MCU อย่างไรกันต่อไปนะครับ ต่อมาก็เป็นประเด็นหลักที่ 4 กันแล้ว อย่างบ๊อบครับ หรือที่เรารู้จักกันอีกนามก็คือ Sentry ครับ โอ้โห ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังระดับแบบมหาศาลดวงอาทิตย์10 10 ล้านดวง จะมาเป็นตัวร้ายหรือเปล่า หรือจะถูกวาเลนติน่านั้นหลอกใช้ แล้วทีม Thunderbolt จะไหวเหรอถ้าสู้กับ Sentry พลังระดับนั้น หรือ Sentry จะถูกนำมาแกงอย่าง Adam Warlock ใน Guardian of the Galaxy Volume 3 คือยังไงกันแน่ ซึ่งโอ้โห ตัวละครอย่าง Sentry นี่มันเล่าได้หลายอย่างนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย จักรวาล MCU มันจะมีหนังแบบระดับพลัง cosmic ระดับ universe ต่างๆ ซึ่งการมาของ Sentry เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ คือเหมือนในตัวละครผู้ดีเนี่ยมาเสริมทัพในทีม Avenger แต่ว่าเขาจะกลายเป็นตัวร้ายของ Thunderbolt จริงๆหรอ หรือถูกหลอกใช้ หรือว่าจะเอามาแกงเหมือน Adam Warlock ใน Guardian 3 ซึ่งเราก็ต้องติดตามชมกันต่อไป บ๊อบหรือ Sentry เนี่ยจะมีบทบาทมากน้อยเพียงไหนกับหนังเรื่อง Thunderbolt นะครับ แล้วมากันต่อที่ประเด็นหลักสุดท้ายที่ 5 ครับ Thunderbolt ดอกจัน ดอกจันตัวนี้หมายถึงอะไรครับ คำถามนี้นี่ผมเคยถามมาเมื่อต้นปีแล้วนะ ว่าดอกจันเนี่ยคืออะไรกันแน่ คือเควินไฟกีบอกว่าดอกจันตัวเนี้ยมันสำคัญ แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าดอกจันตัวนี้คืออะไรเนี่ย ก็ต้องเข้าไปรับชมกันด้วยตัวเองในโรงภาพยนตร์เพื่อหาคำตอบนั้น ว่าดอกจันนั้นหมายถึงอะไร แต่ส่วนตัวผมเนี่ย มีคิดอยู่ ผมเคยอ่านทฤษฎีมาจาก Facebook นะครับ เขามองว่า Thunderbolt ดอกจันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อภาค หรือเปลี่ยนเป็นชื่อทีม Dark Avenger หรือเปล่า หรือจะเป็นทีม Avenger ใหม่ จะเป็นอารมณ์เหมือนแนวแบบ Suicide Squad การรวมทีมตัวร้ายพีชีพอะไรแบบนี้ ซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็ มันจะ Impact เหรอ การที่เควินไฟกีออกมาพูดแบบนี้มันต้องเป็นอะไรที่ Impact มากๆ หรือว่า Thunderbolt เนี่ยมันเป็นหนึ่งในชื่อของนายพลลอสนะครับ นายพลลอสเนี่ยชื่อเต็มเขาคือนายพลแทนเดียส Thunderbolt Ross ซึ่งคำว่า Thunderbolt อารมณ์แบบว่าเป็นชื่อกลางของนายพล Ross นะครับ หรือว่าจะเป็นการเปรยนัยยะว่าจะมี Red Hulk มาปรากฏตัวใน Thunderbolt หรือ Red Hulk เนี่ยจะถูกจับตัวหลังจากที่จบสงครามกับกัปตันอเมริกา ฉบับแซมวิลสันไป แล้วก็ถูกจับแล้วก็ให้มาร่วมทีมกับทีม Thunderbolt ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งตามไทม์ไลน์ผมมองว่ากัปตันอเมริกาน่าจะเกิดก่อน Thunderbolt นะ แล้วมันก็จะเชื่อมโยงกับว่าถ้าสมมุติมี Red Hulk มาโผล่ในทีม Thunderbolt นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้ามันโผล่มาถามว่ามัน Impact ไหม ผมว่ามันก็ไม่ได้ Impact ขนาดนั้นนะ เพราะว่า Red Hulk มันก็โผล่มาแล้วในกัปตัน4อ่ะ ถ้าจะโผล่มาใน Thunderbolt อีกมันก็คงไม่ได้ Impact อะไร อย่างมากก็แค่ว้าวว่าเฮ้ยมาช่วยทีม Thunderbolt ว่ะอะไรประมาณนี้ หรือว่ามันจะไม่มีอะไรเลย ดอกจันไปอย่างนั้น เพื่อที่ให้เป็นกระแสเรียกให้แบบกระแสมันดีเควินไฟกีก็มาเรียกกระแสไปงั้นแหละให้คนมันตื่นเต้นว้าวให้มาตั้งคำถามกันว่าไอ้ดอกจันตัวเนี้ยมันหมายความว่าอย่างไร ซึ่งผมมองว่ามันมีความหมายแหละ แต่จะมีความหมายอย่างไร ผมก็ยังไม่แน่ชัดหรือชัดเจนในข้อมูลในส่วนนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะ คิดเห็นกันอย่างไรว่าไอ้ Thunderbolt ดอกจันเนี่ย ดอกจันตัวเนี้ยมันคือหมายความว่าอะไร แล้วมันดอกจันเพื่ออะไรครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ 5 ประเด็นน่าสนใจที่ได้จาก Thunderbolt ดอกจันครับท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้อย่างจุใจเลยนะครับ ผมอาจจะตกหล่นข้อมูลตรงไหนผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ